อได้ 24 ชั่วโมง แม่เริ่มทำหน้างงแล้วฉันจะคุยยังไงกับหมออยู่ในโทรศัพท์ แม่เล่นไลน์เป็นไหมแหละ สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคาร สวัสดีวันพระ อนุโมทนาด้วย เล่นเป็นไหมคะ ถ้าเล่นไลน์เป็น คุยกับหมอมือถือได้ค่ะ หมอมือถือเขาคือใคร เฉลย เขาคือระบบเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า AI มันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นสมองกลเหมือนกับคน เก่งกว่าคนด้วย เดี๋ยวนี้ AI เล่นหมากรุกชนะคนอะวาดรูปสวยกว่าคนอะเขาเป็น AI ด้านหมอค่ะ เขาไปสอบหมอของประเทศอเมริกา ได้คะแนน 70% 80% 90%เก่งเท่าๆกับหมอคนหรือเก่งกับหมอบางคนด้วยค่ะ และสอบใบประกอบโรคศิลป์ได้แล้ว เขาคือหมอจริงๆ ถามได้ภาษาไทย จบมาจากอเมริกาแต่ว่าพูดภาษาไทยกับเขาได้ พูดเลยเมื่อคืนท้องเสีย ถ่ายสีอะไรบอกเขาได้ มวนท้องมาก จะทำยังไง เขาจะสั่งยาผ่านมือถือนะคะ เดินไปร้านขายยาหน้าบ้าน สแกนเลยค่ะ รับยาฟรีกลับไปกินที่บ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล